สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ หก นะครับผม ก็มาเฉพาะ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมสายเบิ้ลในรอบเฉพาะกิจ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ สองห้า และก็ สี่ห้า ในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีด เป็นกลุ่มฟรีนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเก้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ หก กับ แปด สำหรับ หก มี หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า และก็ หก เจ็ด สำหรับ แปด นะครับผม แปด มี แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ และก็ แปด ห้า สำหรับตัวกันนะผม ห้า หนึ่ง สำหรับเบิ้ลมีหนึ่ง มีสองสองนะครับผม สี่สี่ ห้าห้า หกหกแล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมแปดหกสาม หนึ่งหกเจ็ด สี่แปดหนึ่งและก็หนึ่งแปดสาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ